อาจจะมีเสียงแบบหอบบ้างอะไรเงี้ย
ผานาคี หนึ่งพันห้าร้อย เมตรครับ
ใกล้นิดเดียวนิดเดียว
ใกล้นิดเดียวครับ
นี่อีกแค่สามร้อยเมตรเอง
ครับ สามร้อยเมตรขึ้นเขามันไม่เหมือนกับสามร้อยเมตรเดินทางราบนะครับจะเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องได้ถ่ายแป๊บหนึ่งเพราะว่าปกติจะเอาตัวก็ยังไม่รอดแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ลุงเปี๊ยกป้าก้อยวาบมาที่ พระธาตุพนม
ธาตุพนม
นครพนม วันนี้เป็นวันแรกของการเดินทาง ซึ่งจริงๆอาทิตย์นี้เราจะไปถ้ำนาคี แต่ตอนนี้เรามาพักกันที่นครพนม เราก็เลยจะมาไหว้พระธาตุพนมกันก่อน ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้ว
จะหกโมงแล้วเนี่ย
อ่า ตอนนี้อยู่ในพระธาตุแล้ว วันนี้เป็นทริปแสวงบุญ
วันนี้มาถึงพระธาตุพนมก็ตอนเย็นแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ คนก็น้อยลงเพราะว่าเย็นแล้วก็เลยไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ก็ดีแล้ว
อากาศดีด้วยเนาะ
อากาศก็ถือว่าโอเคนะไม่ร้อนมากน่าเกือบเกือบสามสิบนะยี่นี่ไง
อ่ะยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ณ ตรงนี้
สวดมนต์เผื่อลูกด้วยเพราะว่ามีคนที่เกิดประจำราศีของพระธาตุพนมปีวอก ใครเกิดปีวอกก็ ต้องมาไหว้พระธาตุพนม
แล้วตอนนี้นะเราก็มาเดินริมโขงที่นครพนม ตรงนี้เขาเรียกว่า อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้แหละ แต่ว่าตรงนี้เขาจัดเทศกาล
อุโมงค์ไฟจนถึงปีใหม่
อุโมงค์ไฟจนถึงปีใหม่ ตอนนี้ที่เรามานี่คืนอีฟคือคริสต์มาสมาเดินนี่ช่วงนี้ก็คือถึงปีใหม่เลยที่เขาจัดอุโมงค์ไฟทำตัวให้เป็นเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวไปญี่ปุ่นเลยนะ เพราะว่าญี่ปุ่นก็จะมีแบบนี้และอากาศเย็นๆแบบนี้เลย วันนี้อากาศเย็นมากเลยเมืองไทยเนี่ยไม่มาไม่ได้นะ ต้องมาเพราะเขาจัดเทศกาลอย่างนี้ให้เราเที่ยวตลอดเวลาเลย สวยงามมาก ถ่ายรูปสวยมากเลยบอกเลย นี่ยามเช้าริมโขงที่นครพนม
ทางเดินเรียบต่อไป
นี่เขากำลังจะทำกำแพงกันดินนะครับกำแพงหินนะครับ
อ่า โอ้
ลุงเราทำอะไรกันน่ะ
วันนี้เรามาอยู่ที่ริมเขื่อนของนครพนมครับแล้วก็ ตอนแรกว่าจะมากินข้าวหน่อยพอเจอบรรยากาศแบบนี้ก็เลยกลายเป็นว่าโอ้ยสวยงามมากฝั่งนู้นฝั่งลาวนะ
อืมตอนนี้กี่โมงคะ
ตอนนี้เจ็ดโมงสิบนาทีเอง
โอ้ยสวยมากเลย
อากาศดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปขึ้นถ้ำนาคีกัน
โอเค บรรยากาศดีอากาศดี แสงสวย วันนี้ขึ้นถ้ำก็จะได้ขึ้นกันสบายๆเนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูลังกา เพื่อเราจะขึ้นถ้ำนาคีกันแล้วค่ะ อาจจะมีคนเยอะแล้ววันนี้ก็เป็นวันเสาร์ด้วย
ที่นี่คือถ้ำนาคีที่พวกเราจะมากัน ก็ต้องเตรียมตัวกันเต็มที่หน่อย เขาบอกว่าเดินขึ้นไม่โหดมาก เดี๋ยวมาดูว่าโหดหรือไม่โหด
มีความสุขกันทั้งหมดเลย เพราะว่าเป็นคริสต์มาสนะคะ ร้องสิร้อง We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas
อันนี้ตอนก่อนขึ้นนะครับ
ไม่เราทุกคนผ่านถ้ำอนาคามาแล้ว เราก็เลยมาต้องมาถ้ำนาคีให้ครบด้วย สมาชิกวันนี้เราขึ้นกันวันคริสต์มาสนะ
นี่ครับ นี่คนนี้คุณยา อ่า นี่นะครับ สวัสดีครับ เรากำลังเริ่มเดิน ตอนนี้เราเดินขึ้นสตาร์ทนี่ก็ยังไม่โหดมาก
ที่นี่เขามี limit เหมือนที่นาคาไหมคะ ว่าขึ้นได้กี่คนกี่คนอ่ะอ๋อ
เพียงแต่ขึ้นไหวไม่ไหวใช่ไหม
มีคนขึ้นไม่ไหวด้วยนะ
ก็มีคนมีอายุหน่อย
อืมทางไปอย่างนี้สักเท่าไหร่คะหนึ่งกิโล เสร็จจากนั้นก็จะต้องเป็นช่วงที่ปีนเขาใช่ไหม
ใช่ไหมอันนี้ อ้าวพักก่อนดิ ถึงแล้วพักก่อน ยืดแล้วก็กะแล้วก็แล้วก็กลับครับ
เพื่อจะ เออ นี่เป็นคริสต์มาสใช่ไหมคะ สีมาขนาดนี้
พอดีดูดิครับว่าคนธรรมดาก็จะใส่กันไหม
ให้รีบไปค่ะ เราจะอยู่แผนกท้ายๆ ไม่รีบเก็บภาพให้ อาจจะมีเสียงแบบหอบบ้างอะไรเงี้ย กี่ชั่วโมงคะอ๋ออันนี้ก็จะขนของมาถึงเวลาก็เจอลูกหาบอีกแล้ว ลูกหาบเอามาไว้กับลูกหาบเดี๋ยวเหรอฮะแล้วจะขนขึ้นมาทำไมเนี่ย
ไม่ได้ขนอะไรมาเลย
อันนี้ก็เป็นทางเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกตาดโพ
แล้วอย่าขอเลยนะผ้าผืนนี้เอาไปผูกต้นไม้ต้นไม้
อันนี้จะเริ่มขึ้นเขาแล้ว ปีนนิดหน่อย อ่าอันนี้เริ่มเนาะ
อ๋อตรงนี้เป็นน้ำตกเหรอ
ขั้นแรก
มีปรี
เราจะไปถึงน้ำตกไทรงามก่อน น้ำตกไทรงามนี่ หนึ่งพันสองร้อย เมตร ผานาคี หนึ่งพันห้าร้อย เมตรครับ
ใกล้นิดเดียวนิดเดียว
ใกล้นิดเดียวครับ
อันนี้คือเดินขึ้นมาแค่ร้อยเมตรนะครับ ยังรู้สึกแข็งแรงอยู่ เดี๋ยวเราดูหลังจากหนึ่งพันแล้ว
เราก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิม
นี่คนนี้พี่ยาเขาเป็นคนคุมหลังครับ เพราะว่าเผื่อใครกิ้งลงมา
อันนี้เป็นทางที่เขาทำขึ้นมาเพื่อให้เดินสะดวกนะคะ
กี่เมตรครับตรงเนี้ย
โอ้พันเมตร
โอ้โหสบายกว่าถ้ำนาคาหน่อย ก็เขาให้ปรับร่างกายนะก็เสร็จแล้วพอหลังจากนั้นก็ไม่ไม่ย่อยนะช่วงนี้หน้าหนาวก็จะแรงๆหน่อยหน้าฝนเดินขึ้นไม่ได้
หน้าฝนจะเป็นน้ำตกนะครับ
<laughs> วันนี้อากาศพูดถึงไม่ร้อนมีแดดแต่ว่าเย็นทางเดินขึ้นเย็นกว่าถ้ำนาคาเนาะ หลังจากที่เดินมาหนึ่งกิโลนะครับเราก็จะขึ้นถ้ำนาคีสามร้อยผานาคีห้าร้อยด้านนี้เป็นทางเข้าก็ตอนนี้จะเริ่มโหดละตอนนี้ป้าเข้ามายืนเตรียมตัวถุงมือเพราะต้องใส่ถุงมือ
นี่อีกแค่สามร้อยเมตรเอง
ครับ สามร้อยเมตรขึ้นเขามันไม่เหมือนกับสามร้อยเมตรเดินทางราบนะครับ จะเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องได้ถ่ายแป๊บหนึ่งเพราะว่าปกติจะเอาตัวก็ยังไม่รอดแล้วนะครับ ยังไม่ถึงทางโหดนี่แค่เริ่มต้นสตาร์ทแต่ก็ถือว่ากิโลเมตรแรกก็ถือว่าสบายหน่อย โอ้นี่ต้นไม้นี่ต้นนี้ใหญ่มากเลยเนาะ
ต้นยางนาครับอายุร้อยสองร้อยปี
ก็เป็นจุดที่ถ่ายรูปกันก่อนก็เลยพักกันก่อน
ครับคือจริงๆแล้วไม่ใช่ถ่ายรูปหรอกพักเหนื่อยพักเหนื่อยครับ ตอนนี้ก็มาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้แหละครับ
ตรงนี้มีช่องลม
ครับ นี่คือเจ้าหน้าที่คุณยาเขาจะคอยดูแลสุดท้ายตอนนี้วิธีการเป็นไงครับต้องมุดแล้ว เดี๋ยวต้องเก็บกล้องแล้วครับ อันนี้ก็คือเศียรที่สองเขาบอกว่าตอนแรกไม่มีใครรู้ว่าเศียรอยู่ตรงนี้ ครับตรงนี้ ความสวยเนี่ยคือพร้อมกับความเสียวครับ ครับตอนนี้มาถึง ผานาคีนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดสูงสุดของถ้ำนาคีที่เราก็ไปถ่ายรูปกันหลายคนก็ไปถ่ายก็เป็นจุดมหาชนอีกจุดหนึ่ง อ้าวเป็นไงจุดนี้ไม่กล้าเข้าไปยืนใกล้ๆอยู่แล้วล่ะ <laughs> คนนี้เขาไม่เคยกลัวอะไรครับ ตอนนี้ลงแล้วนะครับความลงก็ตอนนี้จะยากอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องเก่งหน้าเท้าใช่ไหม
เอออย่าเขาบอกว่าต้องมีไปโหนเชือกลงนะ
ครับเดินต้องระวังมากเนื่องจากดูที่ เถาวัลย์ตรงนี้เตะล้มได้สะดุดได้ตรงนี้มันเป็นบันไดซึ่งมันเป็นบันไดสีเดียวกันดีแต่ว่าต้องระวังมากเพราะมันกลืนกันหมดเลยไม่รู้ว่าเป็นขั้นบันไดหรือว่าเป็นทางเดินไง อันนี้เป็นน้ำตกตาดโพถ้าเป็นน้ำฝนก็จะมีน้ำใช่ไหม
มีน้ำตกลงมาจากข้างบนครับ
อ๋อนู่นเลยนะที่เป็นเหมือน
สวยมากครับ
สายน้ำอะเนาะ
นู่นเลยครับจริงๆแล้วสวยมาก
เสร็จแล้วค่ะยังยังโอนะไหวกันทุกคนนะยังโอ
ครับ เราขึ้นกี่โมง
เราขึ้นตอนสิบโมงครึ่งได้ไหม ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงสำเร็จ
บ่ายโมง
ข้างบนไม่มีห้องน้ำต้องลงมาเข้าห้องน้ำตรงนี้
แนะนำว่าใครจะมาต้อง
ห้องน้ำไปเลย
มือแม่กระแสแพมเพิร์สเนาะ
เรามาที่ไหนกันคะ
พระธาตุเชิงชุมสกลนคร
กำลังจะเข้าไปไหว้พระธาตุ ข้างในคือพระธาตุองค์เก่าอะค่ะ
นี่คือพระธาตุที่ว่า
เป็นองค์องค์เดิมที่สร้างทับมาใช่ไหมคะ
ใช่ ก็เป็นเฉพาะจะได้เพราะผู้ชายผู้หญิงเข้าไม่ได้
อันนี้ถือว่า
ยกได้
เขาเรียกว่าเป็นการเสี่ยงทาย ที่นี่ก็กว้างขวางนะ อากาศดีเดินสบายแดดไม่ร้อน
ก็เดี๋ยวพี่ไก่บอกว่าถ้ากล้องพังพี่ไก่จะซื้อให้ใหม่ไง
ผ่านไปแล้วเมื่อกี้
ยังโอยังโอ
โอไหมคะ
ค่ะ
ไม่โอหรอก เดี๋ยวดูก่อนหัวใจก่อน
พี่เปียกใส่ถุงมือผิดข้าง
ก้านยางอยู่ตรงฝ่ามือครับ